ท่านผู้ชมยังจำกลุ่มมาอูเต้ได้ไหมครับที่เป็นกลุ่มซึ่งฝักใฝ่ ไอ เอส แล้วก็บุกเข้าไปยึดเมืองมาราวีทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมล่าสุดนี้มีรายงานนะครับว่ากลุ่มมาอูเต้มีการใช้นักรบเด็กในการบุกยึดเมืองด้วยซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังคงคาดว่านักรบเด็กเนี่ยยังคงเหลือปะปนอยู่กับสมาชิกกลุ่มมาอูเต้ที่ยังคงสู้รบกับทหารของรัฐบาลอีกไม่ถึงหนึ่งร้อยคนครับ สถานีโทรทัศน์ ซี จี ที เอ็น ของจีนรายงานนะครับว่าช่วงที่กลุ่มติดอาวุธ มาอูเต้บุกยึดพื้นที่ในเมืองมาราวีบนเกาะมินดาเนาและสู้รบกับทหารฟิลิปปินส์หลายสัปดาห์นั้นเคยมีนักรบมากที่สุดเกือบเจ็ดร้อยคนครับและมีนักรบ
Still in the land is militant fighters their numbers dwindling. Militants are
เด็กรวมอยู่ด้วยแต่ไม่อาจประเมินได้ว่าขณะนี้เหลือนักรบเด็กกี่คน
coming off resistance.
อับดุลเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีที่เป็นหนึ่งใน นักรบเด็กบอกว่า
These are some footage of what looks like a training
พวกนักรบมีกระสุนจำนวนมาก ครับ
been a part of,
สะสมไว้ตั้งแต่หนึ่ง เดือนก่อนการ
covered by military during
สู้รบในมาราวี
encounters with friendlies.
เขารู้เรื่องนี้เพราะว่าร่วมสู้รบด้วยนานกว่าหนึ่งสัปดาห์
In the video,
จริงๆแล้วเด็กหนุ่มคนนี้ครับเข้าร่วมกลุ่มติดอาวุธกลุ่มเดียวกับที่รบ
children are being trained.
ในมาราวีตอนที่อายุสิบ
Abdul says he escaped after three months.
สองปี เขานั้นเล่าว่า เด็กๆหลายคนถูกพา
There in Marawi,
ไปที่ค่ายครับได้รับการฝึกแบบทหารและถูกบอกว่าพวกเขาอยู่ในกองทัพและยังได้รับเงินเป็น
after being told Muslim women were being killed. Fighters
ค่าตอบแทนด้วยครับ
militants is hard to determine at this point.
กลุ่มติดอาวุธใน ฟิลิปปินส์มักจะใช้ทหาร
But Abdul says
เด็กสู้รบมานานหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนกลุ่มฝักฝ่าย
there were a number of them, including one was just
ไอ เอส จะยึดเมืองมาราวี
seven years
อย่างนายอับดุลคนนี้ก็ได้หลบหนีออกจากกลุ่มประมาณสักสามเดือนหลังจากเข้าร่วมครับแต่ว่าก็กลับไปร่วมรบใน
City.
มาราวีอีก
These are some footage of what looks like a training Abdul
หลังถูก หลอกว่ามีหญิง ชาวมุสลิมถูกทหารฆ่าตายแต่ เมื่อการสู้รบนั้นยืดเยื้อไป
covered by these encounters friendlies in Marawi.
อิสนิลอนฮาปิลอนผู้นำกลุ่ม ไอเอส ในฟิลิปปินส์ก็บอกให้เด็กๆหนีออกไป
In the video,
ครับเพื่อให้พวกเขาเป็น
children are being indoctrinated and trained to fight.
กำลังในการ สู้รบในอนาคต
Abdul says.